สไนอยู่ไม่ต้องห่วงครับอุ้ยเอาลั่นแล้ว เออโดนดิคุยแก๊งหอบไอ้เหี้ย
เออกูเอาแล้ว
เฮ้ยโทษทีอินไปไหนเฮ้ยโดนนะ
กูจะวาง อี พี ใน
เฮ้ย
กู
วางหน้าโรงพยาบาลลูกนึงกูวางหน้าโรงพยาบาล
โนสองได้แก่ทิปเปอร์เอ็กนะ อันดับสองซัมเมอร์
หน้าโรงพยาบาลลูกนึง
มาแล้วนะอุ้ยเรากลืนแล้วด้วยโอ้ชิต
ได้ไหมเพื่อนโหลเดียวอย่าดูได้ไหม
เฮ้ยยังได้ใจไม่ได้ว่ะมันชอบผิด เว้ยเรากลืนว่ะไอ้เหี้ย จัสมา
รถกูปู่แม่รถโง่มันอ่ะ
เออผมเอามันเดียวไม่
เฮ้ยต้องหาปืนบนรถเยอะหน่อยนะไม่ไหวนะ
มึงอย่าพื้นที่กลางไฟนะมือถือศพปืนด้วย
เปลี่ยนปืนหน่อย
ห้าเพื่อนหายห้ามึงดูเพื่อนหน่อยเพื่อนหายห้า
ไว้ ชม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  ชมชมไอ้ไอ้โง่หลังโคโนโมะตัวเลื้อนชุบด่วนเลยด่วนด่วนเลยด่วนเลย สวย ไฟไฟยังไม่จบนะ โชว์หน่อยน้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย เมงเมงโปเมงโปเมงโป
ไอ้ที่ซ่อมรถอ่ะ
แก๊งในเมืองมีแค่นี้เหรอ
ไอ้บนเขามันคันนึงนะมันป่วนกูอยู่นะบนเขามันคัน
เอ็มเคลงมาไหน
เริ่มคมหน่อยดิน้อง โอ้
เฮ้ยช่วยช่วยจับอาแปะหน่อยได้ป่ะ
สู้ชักนมไม่ได้เลยไม้ลั่นกว่านี้นะเวลาตอรี่อ่ะไม้ยังออก
กลางไฟกลางไฟกลางไฟ เฮ้ยกลางไฟระวัง
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เรียกหลัง
มันอยู่นั่งบ้านเต็มเลยมันอยู่นั่งบ้านเต็มเลย
ซ้ำดิซ้ำดิเล่นง่ายๆเนี่ยซ้ำให้ทำให้ทำให้โดนเท่านั้นเล่นง่ายๆเออสีดำของใครให้มันรู้แค่นั้นน่ะ
เหี้ยปล่อยไป
ในนี้มี
แม่งชุบออลแม่งชุบออลว่ะแม่งชุบออล โดนดิโดนดิ
ไอเดี๋ยวเวทไม่
ชุบออลก็โดนแม่งต่อชุบออลก็โดนต่อ ห่างชั้นจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอทีอ่ะ
เฮ้ยเฟรมเป็นร้อยซ้ำไม่ร้อยได้ไงเฮ้ย
มันอยู่ฝั่งซ้ายหมดแล้วเว้ยมันอยู่ฝั่ง
โอ้ ชิบแน็กเฟรมเป็นร้อยซ้ำไม่ร้อยได้ไงกูงง เออ
มีอีกไหมครับ
โอ้ โอ้ถ้าเป็นกูซ้ำนะกูให้วันป๊อกแค่นั้นน่ะเออเยส
เสร็จแล้วเพื่อนต่อเลย
ควาย
มาซ่อมนาโนนะปวดมาซ่อมนาโนนะ
เสียงคอจัง
โน่
มันวิ่งมามันวิ่งมาฝั่งเขา เพื่อนหายสองหาเพื่อนถือปืนถือปืน
เฮ้ยกูเล่นเองเฮ้ยกูเล่นเองกูกูเล่น
ถือปืน
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อ๋อเขาชุบอ๋อเขาชุบอ๋อเขาชุบอ๋อ
เดี๋ยวไม่แย่ครับ
เฮ้ยเทลรอก่อนได้ป่ะเทลรอก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บ
โอเคครับ
เข้าบนเขาสองตัวบนเขาสองตัวช่วยยิงหน่อยบนเขาสองตัว
เฮ้ยนั่นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเฮ้ยเพื่อนพี่พี่แบกตาย เดี๋ยวชูไหมเดี๋ยวชูไหมชูไหม
พังนะไปผู้หญิงไป ไปยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยนะโรงพยาบาลไอแท็กไอแท็ก ยิงหน่อยเพชรเพชรยิงหน่อยเพชร
เฮ้ยหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลมันเต็มเลย
มาเติมหน่อยมาเติมมาเติมมาเติม
ไปกำลังไปกำลังไป
กลับมานั่งบ้านนี่กลับมานั่งบ้านหมดเลย
พี่ฟอยรอยิงข้างหลังหน่อยพี่ฟอยรอรอยิงข้างหลังหน่อยพี่ฟอยข้างหลังเกิดพี่ฟอย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่บนเขาคนนึง
เริ่มเริ่มเริ่มโดนแล้ววะผมเริ่มโดนว่ะ
เอารถมาเก็บรถให้หน่อยครับ
เปลี่ยนปืนด้วยถือศพเปลี่ยน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันแค่พยายามจะรีเฉย
ยิงกดในปั๊ม
พี่แบ็คถือปืนพี่แบ็คถือปืน
ในปั๊มขอคนนึง
ไอ้เหี้ยโนสองโนสองซัมเมอร์แล้วว่ะ
ไอ้ไอ้รถประมูลมาอยู่ข้างบนไอ้ลุง
โอ้ยยิงยิงหัวด้วย yes แม่งยิงหัวด้วย
เที่ยววันนี้
โดดเออเฮ้ยโหแม่งดีไม่พักแล้วว่ะ
วันนี้หน่อย
ไอ้บนไฟบนหน่อยบนไฟบนหน่อย
ไอ้ศพเปลี่ยนปืนดิ
นี่
ไปดิมึงอย่าถือศพเล่นมึงอย่าถือศพเล่นกูไม่เน็
นี่เอาศพมา
ในปั๊มในปั๊มในปั๊ม
เฮ้ยไอ้สัตว์โดนไม้เหี้ยอะไรเนี่ย
ชูเพื่อนพี่ไปเดี๋ยวกูช่วย
มันมีเวท
เฮ้ยลงมาลงมาโอ้ฮะ
โดนเบรกได้วะอ๋อกูยังไม่ได้ปั่นนาโนไอ้เหี้ยกูลืม
โอ้ชิต
โฮกับโฮกับทิปเปอร์เอ็กโฮกับทิปเปอร์เอ็ก
ชิดโบชิดโบ
มันลงมาอีกตัวมันลงมาอีกตัว
ไอ้มันต้องขอบเขาไอ้มันต้องขอบเขา
ไอ้ควายเหี้ยชนเลยเหรอไอ้เหี้ยควายอย่างเหลือนไอ้เหี้ย
ไปนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวรอบอสบอก
อย่าเล่นตัวเดียวกันอย่าเล่นตัวเดียวกันเฮ้ยอย่าเล่นตัวเดียวกัน
อยู่เอ้ย
บนไฟขึ้นรถหน่อยบนไฟ
ตกรถต้องขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยสวย
รถมึงหาขึ้นรถมึงหาขึ้นรถ
นักเลยละ
ขึ้นรถให้แล้วพวกปืน
เฮ้ยรถประมูลมาในรถไอ้
ไปตามมาเดี๋ยว
คันแก่ๆมันเขาเว้ย
หน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลเพื่อนตายเยอะหน้าโรงพยาบาลเพื่อนตายเยอะมาหน่อยรีได้หน้าโรงพยาบาลรีได้
เดินออกมา
ออกมันดิ
สวยพี่โอ้ไม่โดนว่ะ
พังแล้วไอ้เหี้ยนี่พังแล้ว
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ลงมาดิ
เพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อนถือศพถือปืนได้แล้ว
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อย
มันมีไฟฟ้าป่วนไฟฟ้าป่วน
กูตายแตกไอ้สัตว์เนี่ย
ไปรับพลาสติกครับพี่
หนีผมบัฟรถไม่หนี
โอ้ชิตผมแม่งปิดยากว่ะโหแม่งปิดยากจริงว่ะ
ด้วยเพื่อนตาย
เล่นกันอยู่นะ
โอ้ดิแม่งปิดยากจัดเลยว่าเหมือนโดนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโหแม่งดีเก่งจัด
ลูกกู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 
มันต้องปืนบนรถเยอะๆนี่กับมันอ่ะ โอ้เหี้ยไฟก็นานว่ะ
ชนเลยมันชนแล้ว
มึงเอาศพซ่อนหน่อยนะต้อง
ต้องเอาศพซ่อนต้องเอาศพซ่อนต้องเอาศพซ่อน
ศพซ่อนหน่อยเอาศพซ่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนนะ
ดีชูไปโรดีไอ้บูบี้ตายชูบูบี้ดี
เอาศพซ่อนหน่อยมันไถแล้วเนี่ยเหี้ย
หลบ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 เอาศพออกไปเถอะมึงจะศพมาไหม
เติมหน่อย
ชุบแล้วตัวนี้มันชุบ
เออ
ปากกลางกูปากกลางไฟ
สวยไปเลยหัวซ้ำต่อซ้ำต่อ
พี่ปูหน่อยฟังกูปูหน่อย
มีกลางไฟแล้วออกออกออก
ปูใหม่ปูใหม่ฟังกูปูใหม่ปูใหม่ปูอีกขยายอีกขยายอีก
มารวมตรงมารวมตรงหน้าโรงพยาบาลเพื่อน
อีกน้องขยายอีกขยายอีก
โอ้ยเหี้ยปิดยากจัดเลยโหไม่แข็งจัดเลยว่ะ
ขยาย
บอสมา
ตายแล้วตายหาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเบิร์จับประมูลหน่อย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไอ้เหี้ยคนกลางไอ้สัส
เฮ้ยดึงศพไปดึงศพออกไปดึงศพออกดึงศพออก
เพื่อนไหวแล้ว
มึงแย่งศพมาดิแย่งศพแย่งศพมามึงแย่งศพมามึงแย่งศพมามึงแย่งศพมากูทำให้บนเขา
ทำหน่อยดิบนเขาเนี่ยขอบ
หน้าปั๊มหน่อยหน้าปั๊มหน่อยหน้าปั๊มหน่อย
ตรงนี้มีใครรีบปะหืม
เอาเพื่อนอีกไหมเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
ผมว่าไม่มีเนาะ
กลับมากลับมาตรง
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยได้ได้แบบ
เอาเหี้ยเอาเหี้ยรถคุณปู่ดิ
เฮ้ยไม่
เอาเหี้ยรถคุณปู่ดิ
ช่วยไปหน่อยเพื่อนโดนในไฟเยอะเนี่ย
เฮ้ยใหญ่
พร้อมยังครับบอส
เย็นเย็นไปเล่นเฮ้ยเอาเฮ้ย
สวนเฮ้ย
ดูไฟหน่อยนะ
โทษโทษไอ้เหี้ย
บอสเพื่อนบอสเบิร์
ไปยิงในไฟกลับยิงในไฟ
ช่วยกลางไฟหน่อย
ทิ้งใหม่ทิ้งใหม่
กลับมาเติมกลางไฟดิที่มันเอ็ก
ไฟหน่อยมามา
มานะ ไอ้มือว่างมึงขึ้นรถ
พี่นันวันเยอะพี่นันวันเยอะมันช่วยหน่อยดิ
โอ้ยดูสีเยอะเลยวะไม่วันว่ะ
เอาเอาเอาศพเพื่อนออกปืนด้วยหน่อยด้วยหน่อย
นี่ตึกกระจกตอนนี้ตึกกระจก
นานูหมดแล้วไอโอชีคนนั้นนานูหมดแล้วเฮ้ยบนรถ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 
กล่องนาโนมึงซ่อมมึงมึง
มันจะไปจุดหลังบ้านมันจะจุดหลังบ้าน
วิ่งเอาศพแอบเลย
ใครใครทำตัวเป็นนาฬิกาทราย
เนี่ยมันอ่ะบนเขามันเนี่ย
พี่เป็นไหมผู้พี่เป็นไหม
ยิงฟรีอยู่นะ
เป็นไหมเป็นไหม
ไอ้บนเขามันยิงฟรีมันเนี่ย
เอาเลยก็ได้เดี๋ยวเอาเลยก็ได้
อย่านัวอย่านัวได้ไหมขออย่านัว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 
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เสียเวลานะครับ พรุ่งนี้ครับมีงานใหญ่ทอดพระป่าครับ เอ็ม เค เป็นเจ้าภาพครับ
หลบหลบหลบ
มีใครอยากร่วมทำบุญไหมครับ
ไร้สาระถ้าไร้สาระขนาดนี้ไปก่อน
เดี๋ยวผมจะเป็นคนดึงเงินเอง
เฮ้ยเอาศพออกไปดิ
ยิ่งทำมากยิ่งได้บุญนะครับ
เฮียอะไรเฮ้ยอะไรอะในเมือง
แล้วไม่คุยอะไรสัตว์สุดเปล่ามึงกล้าพูดบริสุทธิ์เปล่าแล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรบริสุทธิ์เฮียอะไรบริสุทธิ์เฮียอะไรมึงเอ๋อเฮียอะไรไหนสัตว์
บริสุทธิ์เปล่ามันถามตัวมันเองเปล่า
ไปดิสัตว์
เอ้ยเดี๋ยวดูหัว
ไอ้ถือศพหน่อยถือศพถือปืนหน่อยเอ้ย
ยิ่งทำมากยิ่งได้บุญนะ
เหี้ยแม่งเหี้ยอะไรเลยสัตว์ตายเหี้ยคนตายสามเพื่อนไหนสาม
เดือดว่ะเฮีย
เพื่อนเยอะๆกลางไฟอ่ะ
มึงมันว่ะ
ตัวนึงซ้ำซ้ำหน่อย
ไหนสามเพื่อนไหนสามเพื่อนไหนสาม
เฮ้ยไปเอาศพออกด้วยอีโมแล้วศพออกด้วย
ใครทำอะไรไว้
ไอ้โอชิมีตัวนึงนะยิงฟรีอยู่ตรงกลางโอชิ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยตรงฟิต เอ็ม เค ก็เจ้าภาพนะพี่ติโอเคไหมครับ
หนูพี่บูบี้ที่มันที่พี่เอาศพไปทิ้งมัน
เยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
เออใจ
ไปซ้ำหน่อย
พี่ติโอเคไหมครับพี่
โอเคโอเคอยู่แล้ว
เรื่องทำบุญนะ
เบรกอะไรเบรกอะไรเบรก
มีใครไม่เห็นด้วยไหมครับ
เฮ้ยมันจะชุบเพื่อนบนรถบนรถ
ไม้หนึ่งให้
หลบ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 
แล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวแทนของแต่ละแก๊งนะครับต่อแถวมาได้เลยครับ ร่วมกันทำบุญรับซองอยู่ที่จิตศรัทธาครับยิ่งทำ
เซตมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
ยิ่งทำมากนะครับ ยิ่งได้บุญนะครับย้ำว่ายิ่งทำมากยิ่งได้บุญนะครับใครคิดว่าเอ๊ะไล่มิเดียไปหน่อย
เฮ้ยไม่ติดไอ้
ไล่จากขวามาเลยครับมา
มันชุบรถรถดำ
ไอ้ตรงลานไม่ดีเก้าสิบเก้าครับ
โอ้ไฟโคตรนานเฮียผมมันปิดยากจัด
เอาชี้เปลี่ยนปืนเอาชี้
มาถือมีดดิมาถือมาถือปืนถือศพไอ้ถือ
ศพถือศพไอ้ถือศพ
หลงต้องผมสามศพเลยไม่มีใครช่วยถือเลย
เดี๋ยวจดเซ็นเซ็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ตังไม่ค่อยมีกัน
ดีมากครับเชนครับดีมากครับดีมากครับขอให้ได้บุญเยอะ
ปืน ปืนให้ปืนให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูปัก อี พี หน้าโรงพยาบาลฝั่งนู้นเดี๋ยวกูปัก อี พี
ปั๊มปั๊มรถคันนึง
อ่าแก๊งอะไรวะแบ็ค
เบียดเบียด
แบ็คเบียด
เฮ้ยกูปัก อี พี หน้าโรงพยาบาลกูปัก อี พี หน้าโรงพยาบาลกูปัก อี พี ถนนโรงพยาบาลกูปัก อี พี หน้าโรงพยาบาล
ใครพร้อมแล้วมาเลยนะครับ
ช่วยเพื่อนหน่อย
อีพีเพิ่มหน่อย
ปืนแปดปืนแปดเรายังอยู่
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวแก๊งนี้ไม่มาเดี๋ยวเราไปตามเอาหน้าบ้านกัน
คันนึงหน้าปั๊มคันนึง
ไล่จับปืนอะไรได้ปะ
มึงมึง
เดี๋ยวเอามันนี้
รถแล้วไล่
เก้าสิบเก้าครับเยอะสุดหรอ
ไอ้ปืนแปดมึงเปิดไฟหน่อยดิปืนบนรถเราเปิดไฟหน่อยเปิดไฟถุงหน่อยเปิดไฟถุงหน่อย
ได้แล้วยิงมาหน่อยยิงมาเยอะๆ
ซับซับซับใครกูได้ซับซับซับ
ลองแล้วแต่จิตศรัทธาเลย
มีหน่อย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 ไม้
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
ไฟอ่ะเล่น
ตีนเขาตีนเขาหันมาหน่อย
อยู่ทางหน้าปั๊มยิงให้หน่อย
ขาวทิ้งขาวทิ้งขาวทิ้งขาวเห็นป้าวิ่งอยู่วิ่งอยู่ใน
ครับเดี๋ยวเรียบร้อย
เรายิงให้เรา
เดี๋ยวจดไว้เดี๋ยว
เออเออ
เกลเชียนลุยปืน
ครับมาต่อเลยครับมา
มา
ดูครับมาเก้าสิบเก้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็มเคคนสุดท้ายเลยก็ได้ครับ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เดี๋ยว แอล ทู เรียบร้อย
อะไรวะไอ้สัตว์
ระวังหลัง
โอเค
ปวดนะตรงตรงหน้าปั๊มนะ
ไม่ตรงเลย
มีใครตอบไหมครับ
หน้าปั๊มหน้าปั๊ม
อยู่เลยไอ้เหี้ยหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลปืนคนนึงปืนมาเลยหน่อยคนนึงหน้าโรงพยาบาลเลยอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเลย
กูโดนเบรก
เก้าหนึ่งมาช่วยดิ
มันอยู่ระหว่างระหว่าง อี เอ็ม พี หน้าโรงพยาบาลเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยคันนึงคันเดียวคันเดียวคันเดียว
อีพีทางเข้าเมือง
ยังอยู่นะมึงต้องวนกลับไปยิงในไฟนะมันชุบเรื่อยๆเลยเนี่ย
มึงฟังฟังไปช่วยพี่พอหน่อยไปช่วยพี่พอหน่อย
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ฟังหน่อยพวกปืนอ่ะ
เดี๋ยวแก๊งเรา
ฮัลโหลฮัลโหลปืนแปดเราซ่อมรถขึ้นรถได้ป่ะ
โอเคโอเคมีใครมาต่อไหมครับ
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
โอ้แล้วพี่ได้เล่นอย่างนี้นะไม่ต่ำกว่ายี่สิบคิวอ่ะแค่นั้นน่ะ
แก๊งไหนเรียบร้อยแล้วก็ไปได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยปืนแปดอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ฝั่ง
ครับสำหรับข้าวพระป่าของผม
มันดีเยอะนะมึงเปลี่ยนมีดได้ไหม
ได้ครับได้
มึงถือศพวิ่งเลยวิ่งยาว
เอ้ยมึงมึงมึงมา
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วเอาศพมาเอาศพมาทางปั๊มได้ทางปั๊มจัดศพได้
กูชนให้แล้วพอสพอสกูชนให้แล้วไหนฮะเพื่อนไหนฮะ
จอดยิงอยู่ข้าง
เพื่อนเด็ก
เพื่อนเด็กเลยเพื่อนเด็ก
เพื่อนหายเยอะ
เล็ก
เพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะ
มันไหนเนี่ยต้องกลับมายิงนะเว้ย
เอาเพื่อนด้วย
L L K Lady ครับสักนิดสักหน่อยไป
ๆยิงอยู่ใครวะใคร
สักคนครับมา
กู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 
สักคนครับมา
มึงต้องนวดเยอะๆเว้ยถือศพเป็นปืน
ไอดีเก้าศูนย์เก้าครับ
แตกแล้วมันหนีละ
เพื่อนก่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
ไม่กลัวเพื่อนนะไม่กลัวเพื่อน
หน้าลงมาหน้าลงมา
เฮ้ยอุ้มศพดิอุ้มดิอุ้มดิ
ทำมาก
อุ้มศพก่อน
คนนึงเพื่อนตาย
โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวขอพี่
ไปจับรถกูหน่อยนะ
อุ้มศพดิอุ้มศพก่อนอุ้มศพอุ้มศพไปดิเฮ้ยอุ้มศพไปก่อน
แปดมันวนอยู่นะ
อุ้มศพไปก่อนอุ้มศพไปก่อน
นาโนไปไหม
เฮ้ยเอาศพเพื่อนก่อนดิ
เอาหัวไม่มี
แพ้
มัน
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
ยิงมันให้ยิงมันให้ยิงมันให้
มันชุบเต็มนะลงมามันชุบเต็มมันมีรถยิงฟรีปืนแปดมายิงหน่อยนะลงมา
โอ้โหเดือดว่ะ
อย่านัวได้ไหม
ฟัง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 
โอเคครับ
อย่านัวอย่านัวอย่านัวเอาเอาขึ้นรถไป
อืมกระป่าใส่อีกสิบบาท
หน้าโรงพยาบาลอ่ะหน้าหน้าโรงพยาบาลมันอยู่สามคันนะสามคันเลย
มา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 ฝั่งโอเชียนเพื่อนอยู่ฝั่งโอเชียนเพื่อนเอายิงพี่
ไอสัตว์ถ้าแก๊งไหนไม่จ่ายนะ
มาหน่อยมันอยู่ฝั่งโอเชียนเยอะ
อย่าตีเว้ยกลางไฟอ่ะมึงฟังดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน มีแวะมีแวะมีแวะหน่อยมีแวะ ตายดิสวย
เคเจ้าภาพคนสุดท้าย
เจ้าภาพคุณในแรงดีกว่าเจ้าภาพคุณในแรง
อ่าเดี๋ยวที่เหลือเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว เอ็ม วี เค คุยในแรง
แล้วจบแล้วจบแล้ว
ครับผมเนี่ย เอ็มเคมาหน่อยครับเรียนเชิญคุณตีใหญ่ครับคุณตีใหญ่ครับคุณตีครับคุณตีครับ
เย็น
เดี๋ยวนะครับพี่
ไม่เสียวจอยิงทำไมฟังออกเมืองมันฝั่ง อี เอ็ม พี นะ
หน้าปั๊มหน้าปั๊มเนี่ย
คุณตีลำนะ
กูทำให้หลบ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 ทำให้กูทำให้หลบหลบหลบ
เชียนเนี่ยผมมาช่วย
ยิงนาโนเลยยิงนาโนเลยใครอยู่บ้านมันอ่ะ
ไปสิ
ปืนระวังมันอะไรพีนะหน้าโรงพยาบาล
เยอะนะพี่
เฮ้ยยิงฟรีหน้าปั๊ม
ลอยเนี่ย
ยิงฟรีหน้าปั๊มไปกูฟรีหน้าปั๊มไปกูเฮ้ยหน้าปั๊มลุกหน้าปั๊มเฮ้ยเดินเดินลุก
เฮ้ยจบเมื่อไหร่วะ
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงไม่มีตาเหรอวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจวะ
รออะไรอ่ะ
เดินอุ้มมาพี่เนี่ย
พี่พี่ตีอยู่ไหมครับ
เอาศพนินจาดิศพนินจาดิ
พี่ตีครับ
เฮ้ยบ้านอยู่ไหนบ้านเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนบ้านไหน
กู
บ้านไหน
อย่ายืนสูง
ตามตีเขา
ผมไม่ชอบ
เปลี่ยนศพไปหน้าปั๊มนี่ศพไปหน้าปั๊ม
ฝั่งปั๊มมีมีปืนบนรถ
ไปฝั่งปั๊มมาเติมหน่อย
ฝั่งเนินฝั่งเนิน
มึงมึงมาฝั่งเกตโอเชียนหน่อยดิมันเยอะมาก
ไอ้ฝั่งเกต
ไอ้ลูกผมมาบนเขานะ
เฮ้ยมาฝั่งเกตหน่อยฝั่งเกต
ปานะปืนปืนเราแม่งลงรถเยอะมากเลยเว้ย
เปิดดังเปิดดัง
ขึ้นเว้ย
มึงกลับ
ถูก
มึงฟังกูถ้ามึงได้ศพไกลๆอ่ะมึงเอาศพแอบเลย
ถือปืนไปถือต่อไป
ปืนน่ะรถขึ้นหน่อยปืนน่ะ
ทะลุมาซ้ำปืนหน่อยเกตโอเชียนกู
มาแล้วมาแล้ว
มา
ถือตบเป็นปืนตรงหน้าปั๊มมาจับปืน
งั้นเดี๋ยวเอ็มเคเข้ามาก่อน
มึงมึงขี้หลังซัมเมอร์เหรอ
ขี้หลังอะไรไอ้รั่วปัญญาอ่อน
ชี้หลังซัมเมอร์
อ่อนไปเมื่อกี้ลงขี้หลัง
กูโดนซ้ำ
ชี้หลังซัมเมอร์กูจะหลุดเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหนว่าคนเราเหลือครบเลยนะ
ห่าวะไอ้เหี้ยชี้หลังซัมเมอร์ไอ้เหี้ยที่จะร้องอย่างเดียวเลยควาย
เพื่อนเต็มบอลนะเว้ย
ไอ้ถือดิถือปืนดิถือปืนดิ
มึงเชียร์ไอ้คานฝั่ง
เชี่ยแม่งจะร้องอย่างเดียวเลยกูจะหลุด
เฮ้ยบนเขา
ชี้หลังซัมเมอร์ก็มา
พวกเราพวกเราหรือพวกมัน
สามสี่สามสี่สามสี่หน้าโรงพยาบาลสามสี่หน้าโรงพยาบาลแท็กหลังไอ้คู่ขวาคู่ขวาสามสี่
กดตรงปั๊มกดตรงปั๊ม
เฮ้ยมายิงมายิงผมตรงหน้าโรงพยาบาลหน่อยได้ป่ะมายิงหน่อยผมจะชุบผมจะชุบ
เฮ้ยเส้นเส้นเกลโอเชียนสองคัน
บนเขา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 สองตัวบนเขาสองตัวเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝั่งเกตโอเชียน
ผมวนไปผมวนไป
กู
ถือศพเป็นปืนดึงหน่อยดึงดึงมาเล่นกลาง
ปืนซ่อม
รถปืนซ่อมรถ
มันเริ่มมันเริ่มซ่อมกล่องแล้ว
เชียหน่อย
เอ้ยมันกดป้อมมึงมึง
สามสี่อ่ะ
เฮ้ยสามสี่ไหนไอ้เบอร์เบอร์
ไอ้ผู้หญิง
แกล้งหรือเปล่าครับตอนนี้
กูไม่ตาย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 
สามคนสามคน
กลางไฟเนี่ยหน้าโรงพยาบาลเนี่ยสองตัวเนี่ย
เฮ้ยพี่ตรงปั๊มมันรีหมดเลย
เพื่อนวงโดนคาตีสามคน
มึงเอาศพแอบดีไอ้เหี้ยศพแอบดี
ไอ้ฝั่งเกตโอเชียน
ไหนๆพี่ก็เป็นเจ้าภาพอะครับพี่คุณพี่มีทอดพระป่า
เลยได้
ใส่เท่าไหร่ดีพี่
วิ่งทิ้งนี่วิ่งกลับมาหา
ทิ้งน้ำเลยทิ้งน้ำทิ้งน้ำเชื่อกู
อย่างเจ้าภาพเงี้ยผมว่า
หน้าโรงพยาบาลสอง
ไปหน้าโรงพยาบาลกลับมาเลี้ยงหน้าโรงพยาบาลหน่อยกลับมาเลี้ยงหน้าโรงพยาบาลหน่อย
ปืนเท่าไหร่นะปืนตรงปั๊มหน่อยมันอยู่บนรถ
สองล้านพี่
สองตัวผู้พี่เล่นไปเดี๋ยวเลี้ยงให้
เพราะแก๊งอื่นอ่ะขั้นต่ำเขา
ลงวิ่งลงน้ำดิ
กูถือโซ่ทิ้งน้ำเลยเอาทิ้งน้ำ
ทะลุมาชุบเพื่อนหน่อยได้ไหมกูกดได้บ้างนะ
ทานนี่
หวังหวังมากกว่าสองล้านนะ
ใส่ได้เยอะได้บุญเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยตกปั๊มคันหนึ่งถ่ายคันตกปั๊มคันหนึ่งถ่ายคัน
ไอดีไอดีเก้าศูนย์เก้าพี่ตี
เฮ้ยพีเอสผมมาพีเอสพีเอสผมมาแล้ว
พีเอสกดยาวตัวนั้น
คิดนานเลยเวลา
หลังคุยพี่
ทำบุญน่ะคิดนานทำไมทำบุญน่ะ
ไอ้ไฮมึงหันมายิงกูดิ
ช่วยเหลือ
เฮ้ยหน้าปั๊มถ่ายคันเพื่ออะไรสัตว์
ไปถือศพขึ้นมาไปถือศพขึ้นมา
บางคนเลือกทำบุญเพื่อสบายใจบางคนเลือกทำบุญเพื่อ
ตอนนี้เราแยกสองฝั่งนะมีฝั่งปั๊มกับฝั่งโอเชียนนะเส้นโอเชียนนะสองฝั่งนะ
ก็ลองทำดูสิพี่อย่าสบายใจ
โอเชียหน่อย
มันก็อยู่ที่น้ำหนักของสามด้วย
เกิด
เอ็มพีมาโอเชียนมาโอเชียน
ลั่นหนี
ให้ให้มากมันก็ได้มาก
ซ่อมรถซ่อมรถเดี๋ยวนี้
ไฟฟ้ามันเออแตกแล้ว
แตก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 
ขึ้นมา
ปืนปืนปืนมันบนเขาคนนึงไล่หน่อยไล่หน่อยปืนมันบนเขา
เออผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้
ปืนรถอะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วใหม่ไฟใหม่ไฟใหม่
บุญเนี่ยพี่ทำไมต้องคิดอ่ะ
รถขึ้นเลยหารถขึ้นหารถขึ้นไปเล่นกับเพื่อน
กดให้กด
ตามที่
ตรงทะเล
รถจะลบรถจะลบสักวันมันอาจจะมีวันที่แบบ เอ็ม พี เค เป็นประธานเจ้าภาพอะไรเงี้ยผมก็ทำบุญร่วมกับพี่ได้
มึงเอาไฟกลับมาที่รถได้ปะมึงเอาศพมันกลับมาที่รถได้ปะ
ไม่ได้
ลงให้ลงให้
กลับมาที่รถได้ปะ
สามล้านไปพี่
ไปไล่ไล่รถไล่บนรถมันก่อนรถ
เอาก็ตอนแรกบอก
รถใครวะฝั่งโอเชียนอ่ะ
ก็จะทำ
มันมีหล่อองค์พระ
มีสะดอกเคราะห์ด้วย
เออมีสะดอกเคราะห์เออ
ช่วงนี้เคราะห์เยอะไงมีคนเคราะห์ก็อยู่เลย
พี่แต่แต่แต่พี่จะจะทำแค่บุญไม่ต้องสะดอกเคราะห์ก็ได้นะ
ถ้าไม่ทำเพิ่มก็อาจจะมีเคราะห์มาก็ได้นะ
เออให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมามันก็จะไปหน้าปั๊ม
ให้สามล้าน
มารวม
พี่ตีเก้าสิบเก้าพี่
วิ่งไปด้วยดิรถหาย
เหี้ยเราบอกเอาไปทิ้งน้ำ
โดนยิงโดนยิง
น้ำมันเต็ม
เฮ้ยคอคอติต้ามันวะคอติต้ามันวะ
ไม่ไม่ไม่
มันกูไล่อยู่ขอยต้ามันเนี่ย
อะไรกันมา
คนสองคน
ติต้ามันนะโอ้โหมันชนคนนี่
เมย์กูซ่อมรถอยู่เดี๋ยวกูยิงให้
โอ้โหเหี้ยดูมันชนดิ
ตัวนึงนะปั๊มตัวนึง
มันให้
พี่ขอบคุณครับพี่ช็อปพี่
ตรงทะเลถอยมา
เรียบร้อยพี่ตีวันให้แล้ว
คือรถมันวะ
ขึ้นขึ้นรถได้นะพี่ขึ้นรถได้นะ
อีกสล้านหนึ่งไหมพี่ตี
คอยต้าคอยต้าพีเอสคอยต้า
ตัวไม่
แตกแล้วแตกแล้วแตก
เอ้ยยิงมัน
แค่นั้นแหละ
แตกแล้ว
ไอ้เหี้ยใครยิงนะ
หน้าปั๊มหน้าปั๊มเอ้ยหน้าปั๊มคันหนึ่ง
ลูกนิมิตต่อเลยพี่
เฮ้ยวิ่งไปดิไอ้โอ๊ต
เรื่องไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาหลอกเขาหลอกลูกไอ้เขาทำบุญ
สะดอกเคราะห์ด้วย
สะดอกเคราะห์เสร็จแล้ว
พี่พี่ดูพี่อย่าปล่อยนะ
เหลือฝังลูกนิมิตว่ะ
แม็กไม่มีสปอยเลอร์นะรถมันนะ
กลับมาที่รถเต็มเลยวิ่งกลับมาที่รถเต็มเลย
ดีเหมือนกันนะพี่บุญกุศลล้นหลามนะ
ไม่เป็นไร
ฟังกูเอาเอาศพปล่อยไม่หน้าโรงพยาบาลตอนนี้
พี่ยังไม่ฝังเนาะลูกลูกนิมิตอ่ะเดี๋ยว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 ผมจะได้
คันนึงคันนึง
ด้วยหน่อยพี่
มาเต็มเลย
เฮ้ยสองคนสองคน
เดี๋ยวงั้นเราฝังให้
ในปั๊มอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊ม
เฮ้ยใครมีหลวงพ่ออะไรให้พี่ตี
เฮ้ยหลังเข้า
เช่าหน่อย
มีหลังเข้ามีหลังเข้า
เช่าไปอีก
ตรงไหนโอมาโอมา
ร้านเดียว
ไว้ก่อนอ่ะ
เฮ้ยพี่ตีพี่ตีพี่พี่ชุดส่งน้ำพาพี่ร้านหนึ่งครับเก้าสิบเก้าบาท
โอเชียนหน่อยวิ่งมาสี่
ให้ ไอดีอะไรครับพี่
ห้าคนเลยพี่แท็กพี่แท็กกดให้หน่อยกดให้หน่อย
ไอดีอะไรครับไอดีอะไรครับพี่
ได้ไหมอย่าได้ไหม
พี่ตีไอดีอะไรครับ
เล่นทำไมวะใครวะ
โอ้ไอ้สัตว์มึงเต็มบบไปไอ้เหี้ยแกงกากไอ้สัตว์โอ้มึงเต็มบบเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะเพิ่มเป็นเป็นอีกสองนะพี่จะดีอะไรครับ
เอาไฟก่อน
ปืนปืนปืนหา
ถ้าชนะได้ไหม
เออเลิกด่าก่อนอ่ะสามสี่
ด่าด่า
เยี่ย
ไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้พี่เกรงใจ
อันนี้มันอยู่ในในแพ็คสามล้านก้อนแรกพี่
ไอ้ตามหน้าโรงพยาบาลดิตามหน้าโรงพยาบาลดิตามหน้าโรงพยาบาลตามหน้าโรงพยาบาลดิเอ้ยตามหน้าโรงพยาบาลดิตามหน้าโรงพยาบาลดิ
ติเป็นไรพี่
ไม่เป็นไร
มันจะเป็นนะพี่พี่เป็นประธานนะ
มันจะหมดแล้ว
พี่ก็เยอะแล้ว
ว่ามันจะเกิดนะกลางถนน
ไอ้บูบี้เปลี่ยน
หรอครับเอเคดีอะไรครับสักคน
ไอ้วิ่งสุดพี่หมดบูบี้
ขอที่ตาใครไฟอ่ะ
ปืนมันยิงฟรี
ไอดีอะไรครับไอดีอะไรครับ
นี่ใครวะ
แค่นี้ก็อิ่มบุญแล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละ
เฮ้ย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 กลางไฟกลางไฟเห็นบ้ากลางไฟอ่ะ
ไล่หน่อยไล่หน่อย
มัน
กลางไฟ
เปาโลเปาโลมานี่น้องเปาโลเปาโล
คันนึงอยู่หน้าปั๊มอยู่หน้าปั๊ม
เปาโลมามามานี่มานี่ไอดีอะไรน้อง
ไรแข้งเบียดไม่เป็นไร
ลงลงหน้าปั๊มโหลโหลขอมือไม้ขอมือไม้
ให้ ใจให้เต็มใจให้
ไอ้พี่บอกรถคันนึง
เปาโลไอดีแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้หัวแก๊งมันอ่ะหัวแก๊งมันอ่ะ
ไม่กูจะบอกให้ไอ้เปาโลใช่ไหมตัว
กูอยากเล่นว่ะแบบกูเห็นอย่างนี้แล้วกูอยากเล่นลี่เลยว่ะ
ไอดีอะไร
คนนึงได้ปะ
เราจะได้จบกันไม่ว่าเอาหัวติดกันหน่อยไอดีแล้ว
ไอ้ฟอยฟอยฟอย
ไอ้ปืนปืนมาไล่ปืนหน่อยดิปืนไล่ปืนหน่อยมันอยู่ฝั่งไอ้อยู่หน้าโรงพยาบาลฝั่งโอเชียนอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่ตรงแยกเลยอยู่ตรงแยกเลยคันนึง
อันนี้คือไม่เสียเพิ่มใช่ไหม
ไม่เสียครับไม่เสียไม่เสียพูดจริง
หิวลี่เลยว่ะเห็นเห็นเล่นเขาเล่นกันแล้วกูหิวลี่เลยว่ะ
ชัวร์ชัวร์
ไม่ต้องงงไอ้สัตว์ไม่ต้องงง
อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้หน้าปั๊มพาศพเข้ามาในใน
เฮ้ยฝากถือเดี๋ยวสูงหมด
หน้าโรงพยาบาลดิ
หิวลี่ว่ะแต่วันวัน stream เหลือศูนย์น่าจะมีลี่ไม่ได้ไว้ก่อน ไว้ก่อนเลย
รถมันซุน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 ละ
มัน stream เหลือฉิว
ทำบุญแล้วกูรู้สึกไม่ค่อยได้บุญไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนได้บุญเลยวะเหมือนได้กรรม
อ๋อไม่ไม่ค่อยได้เพราะน้อยไปหรือเปล่าพี่พี่คิดมากเหรอเนี่ย
ได้เดี๋ยวน้องเป็นไปได้เป็นไปได้น้อง
ทำบุญรอบนี้ทำบุญรอบนี้รู้สึกเหมือนกูได้ได้กรรมแทนบุญยังไงไม่รู้
เอาพี่ติพูดอะไรเหรอพี่
ได้ป่าวะ
ไม่ดีครับพี่
ได้ไหม
ก็นั่นแหละพี่ก็ขอบมากครับที่ร่วมทำบุญโอกาสหน้าแล้วกันนะ
เดี๋ยวถ้ามีวันไหนที่เอ่อพี่ได้มีโอกาสเป็นเป็นเจ้าวัดเจ้าอะไรอย่างนี้พี่ก็จะ
เจ้าวัดเจ้าวัด
เอาพระป่ามาให้เที่ยวเหมือนกันนะ ได้ครับพี่ไม่เป็นไร
พี่พี่ผมถามนิดนึงดิไอ้สีขาวนี่เมื่อไหร่จะเปลี่ยนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้เลยเห็นว่าหมดกูดาววันที่สิบเจ็ดนี่มั้งพี่เปลี่ยนเลยไม่ไม่อยากใส่แล้วบารมีไม่ถึง
จบแล้วนะจบแล้วปะ
ได้พี่ติขอบมากครับพี่
ครับ
จบแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับพี่
ได้ครับ